สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับผมนะครับโค้ชเล่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเทรดนะครับทำกำไรให้พี่ๆหลายท่านดูนะครับ เพราะหลายๆคนครับกลัวว่าเฮ้ย option น่ะมันน่ากลัวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แต่คือตรงเนี้ยผมจะบอกว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ แล้วมันก็มีการวิเคราะห์ และก็การคำนวณอยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาอยู่ใน บี ที ซี นะฮะ หรือ Bitcoin นั่นเองนะฮะ ด้วยทุน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ หรือประมาณ สามพันสามร้อย กว่าบาทนะฮะ โอเคนะครับ ก็อย่าคือตรงนี้ครับ ผมขอดูวิเคราะห์กราฟก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเหมือนจะเป็นเหมือนมันกำลังจะ ขึ้นมานะครับ ผมขอดูก่อนนะ เหมือนมันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ เหมือนคือตอนเนี้ยกรอบครับ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนไซด์เวย์นะฮะ เหมือนมันไม่ขึ้นแล้วมันก็ไม่ลงครับ มันมันไม่ได้แบบ มันไม่เกินไปครับ มันไม่ลงเกินไปนะฮะ โอเค ซึ่งตรงนี้ผมออกออเดอร์ไปแล้วนะฮะ โอเค เดินผ่านไป สิบเหรียญนะฮะ เนาะ ก็คือตรงนี้ครับ เหมาะสำหรับพี่ๆครับ ที่ทุนไม่ได้เยอะนะครับ พี่ๆก็สามารถทำกำไรได้วันละ หนึ่งพัน ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันว่าพี่ๆต้องทำยังไงบ้างนะครับ และวิธีการออกออเดอร์วิธีการ เอ็ม เอ็ม ต้องทำยังไง โอเค สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ เหมือนคือตรงนี้ฮะ เหมือนจะ เราได้กำไรนะฮะ สิบเหรียญแล้วนะครับ โอเค ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะพูดติดติดขัดบ้างนะฮะ เพราะเมื่อคืนใช้ลิ้นบ่อยไปหน่อยนะฮะ แฮ่นะฮะ ขออภัยจริงๆด้วยนะครับ โอเคครับ เหมือนตอนนี้ผมขอใส่ไปเลยนะครับ สูงไปเลยนะ อุ้ย มาถึงก็แดงเถือกเลยฮะ โอเค ยังไง ยังไง ขอให้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ๆนะครับ ว่าพี่ๆเทรดไม่เป็นนะครับ เพราะในกลุ่มของเราครับ คือมีการสอนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ว่าพี่ๆต้องออกออเดอร์ยังไงบ้าง แต่ละคู่มือคือยังไง วิธีการเทรดต้องทำยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ก็สามารถ คือรู้วิเคราะห์ได้อยู่แล้วครับ มีโค้ชนำเทรดตลอดอยู่แล้วนะครับ เอ้า อยู่ดีจะลงมาเฉย อย่าพึ่งสิ โอ้ย สาม สอง โอ้ย อื้อหื นี่ครับกราฟมันค่อนข้างอย่างนี้ครับคือเนี่ยครับ option นะครับค่อนข้างลุ้นและก็ระทึกหน่อยนะฮะ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะฮะเรา เรายังสามารถเรายังมีทุนเหลืออีกนะฮะ โอเคอย่าไปซีเรียสนะครับโอเคต่อมาครับคือผมจะสอนวิธีการเขาเรียกว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม นะครับสมมติพี่เสียไปแล้วครับพี่ก็ทบนะฮะ โอเคครับ อืม อุ้ยอืม อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งลงมา อย่าพึ่ง นะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกราฟนะครับคือพี่ๆไม่ต้องกลัวแล้วนะครับว่าพี่ๆสามารถเทรดทำกำไรได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยนะฮะยังไงสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบขึ้นหน่อยขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีก โอ้ไม่ขึ้นขึ้นหน่อย โอ้โอ้โหโอเคครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะ คือตรงนี้ครับคือ บี ที ซี ครับค่อนข้างผันผวนกับคู่เงินอยู่แล้วนะฮะสำหรับใครที่เทรด Forex อยู่แล้วครับพี่ๆจะรู้อยู่แล้วว่า มันค่อนข้างสวิงนะฮะ มันไม่ได้เหมือนกราฟแบบพวก อี ยู เอ็น ยู พวกนี้นะครับมันไม่เหมือนกันนะฮะ ซึ่ง บี ที ซี เราก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่ากราฟมันค่อนข้างผันผวนนะฮะโอเคผมขอรอแป๊บนึงนะฮะ ผมว่ามันน่าจะลงมานะกราฟน่าจะลงนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ โอเคแป๊บนึงนะฮะ โอเค ไป โอเคครับผมลงต่ำบ้างนะฮะเหมือนกราฟมันกำลังล่อยงอ่าเขาเรียกว่า <laughs> ย่อลงเออกราฟกำลังย่อลงนะฮะ เหมือนจะเป็น downtrend นะฮะเป็นเทรนขาลงนะฮะ โอเคครับเหมือนจะเป็นเทรนขาลงนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูนะฮะเห็นไหมฮะว่าสมมติพี่เสียไปแล้วครับ อ่ะออเดอร์แรกครับพี่เสียไปสิบ ออเดอร์ที่สองพี่ก็สามารถเพิ่มได้ครับทบไปก็ได้ฮะเป็นยี่สิบนะฮะ สมมติถ้า พี่เสียอีกพี่ก็ทบไปสี่สิบนะฮะ คือเราสามารถคำนวณการ เอ็ม เอ็ม ได้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ โอเค ยังไงกำลังยาวๆเลยฮะกำลังยังเฮ้ย กำลังยาวๆโอเคนะครับโอ้ยวันนี้พูดลิ้นรัวมากเลยนะฮะขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับก็คือคอร์สของเราครับ พี่ๆมือใหม่ครับคอร์สของเราก็คือจะมีหนึ่งเลยก็คือจะมีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์จะสอนพื้นฐานนะครับ ว่า option คืออะไร binary คืออะไรแตกต่างกับพวกอ่า forex ยังไงนะฮะวิธีการทำกำไรแตกต่างกันยังไง คือจะมีสอนอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอพูดอันนี้ก่อนนะสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอลงออเดอร์ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอลงออเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค สักครู่ครับผมขอดูกราฟก่อนนะฮะอืม สักครู่นะครับ โอเคผมขอ เปลี่ยนเป็นยี่สิบดอลนะฮะขอปรับ ขอละกัน ขอดูกราฟกันฮะย่อไป อืม แป๊บนึงนะครับ เหมือนตรงนี้ฮะจะเป็น downtrend นะโอเคผมลงไปเลยฮะ ต่ำนะฮะ เหมือนจะเป็นขาลงนะฮะเทรนขาลงนะฮะคือกราฟครับมันยังอยู่ในกรอบนะฮะมันไม่ได้ปรับ สวิงขึ้นสูงหรือลงสูงขนาดนั้นนะฮะมันยังอยู่ในกรอบ sideway นะฮะ นะฮะมันยังอยู่ในกรอบนะฮะ โอเคนะครับก็ นะโอเคพูดต่อแล้วกันนะฮะ ระหว่างนี้ฮะเรามาพูดถึงเรื่องคอร์สเรียนก่อนดีกว่านะฮะวันอาทิตย์นะครับก็จะมีคอร์สพื้นฐานนะครับว่า binary option แตกต่างจาก forex ยังไงแตกต่างจากพวกอื่นๆยังไงบ้างนะครับว่ามันสามารถเทรดได้หลายอย่างนะครับทั้ง forex ก็เทรดได้เหมือนกันนะฮะคริปโตพวกหุ้นเน็ตฟง Netflix นะฮะอย่างที่คลิปที่ผมอธิบายคลิปแรกไปครับพี่ๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ นะก็แนะนำครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะก็สมมติถ้าใครสนใจอยากเข้าเรียนคอร์สฟรีนะครับของเราไม่มีเก็บค่าคอร์สนะฮะเพราะสังเกตว่าถ้าพี่ๆไปเรียนที่อื่นนะฮะ เขาจะมีค่าคอร์สนะครับผมเคยไปเรียนมาแล้วนะครับที่ผมมีความรู้ทุกวันนี้ได้เพราะ ผมเคยเสียตังค์กับคอร์สสองสามหมื่นมาแล้วอ่ะเข้าใจว่าแล้วมันก็ ทำให้เราเก่งขึ้นก็จริงครับแต่พี่คิดว่าเอาเงินสองหมื่นตรงเนี้ยมาเทรดดีกว่าปะดีกว่ามาเสียค่าคอร์สถูกไหม คือมันทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราเทรดได้จริงนะฮะ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติถ้าเราเอามา สอนพี่ๆแบบฟรีๆอ่ะ มันดีกว่าไหมอ่ะ ถูกไหมฮะโอเคเมื่อกี้กำไรนะฮะมัวแต่พูดเพลินไปนะฮะ โอเคผมขอดูก่อนนะฮะ ขอดูก่อนนะครับ เอ่อ ตอนนี้กราฟกำลังขาขึ้นนะฮะ ยังไง อืมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ โอเค โอเคผมใส่ไปแล้วนะฮะ สิบเหรียญนะฮะนั่นแหละฮะเหมือนที่ผมบอกว่าพี่ๆจะเสียตังค์สองหมื่นทำไมอะครับ ถูกปะค่าคอร์สอะสุดท้ายพี่ๆมาเรียนฟรีดีกว่าปะเพราะสุดท้ายอะถ้าพี่ๆเปิดพอร์ตทำกำไรกับ in option นะครับ สุดท้ายอะพี่ก็สามารถเขาเรียกว่า เทรด มีโค้ชคอยดูแลมีโค้ชคอยสอนมีสัญญาณคอยส่งว่าเฮ้ยออเดอร์นี้คุณออกขึ้นนะฮะออเดอร์นี้คุณออกลงนะฮะ และคือ win rate ในการนำเทรดของโค้ชครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือสูงเหมือนกันนะครับ คือเอาง่ายๆคือกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับมีอยู่แล้วครับขาดทุน ถ้าสมมุติที่ไหนบอกว่าไม่มีขาดทุนนะครับ พี่ๆโดนหลอกนะฮะ โดนหลอกอยู่นะครับ ยังไงเราต้องมีเสียครับ แต่โอกาสทำกำไรของที่เนี่ยครับ ได้มากกว่าเสียอยู่แล้ว ซึ่งพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะที่นี่เขามีสอนอยู่แล้วนะครับ ทางผมนะฮะโคเล่นะครับ สอนอยู่แล้วนะพี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบ ยังไง สิบเก้า ขึ้นไปก่อน อย่าเพิ่งลงมานะ อย่าเพิ่งลงมานะครับ อย่าเพิ่งลงมา เสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อย่าเพิ่งลงมา ขึ้นไป ขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไป โอเค สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะฮะ ทำกำไรง่ายๆครับ เพียงแค่หนึ่งนาทีนะฮะ ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะฮะ โอเค ไม่ต้องไปเสียเวลาตั้ง ที พี เอส แอล นะฮะ เพราะผมก็คือเป็นคนหนึ่งที่ผมเคยเทรด Forex มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้ครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ เพราะเมื่อก่อนครับ คือก็ไม่ค่อยได้มีทุนมากมายเท่าไหร่ครับ แต่พอเทรดไปเรื่อยๆครับ ก็ได้กำไรครับ แล้วพอมาเจอตัว option นะครับ ผมมองว่ามันสามารถทำกำไรได้ง่ายกว่านะฮะ แล้วก็ความเสี่ยงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่ง่ายกว่า เอาง่ายๆ คือทำกำไรง่ายกว่าครับ และคือรู้ผลภายในหนึ่งนาทีเลยนะฮะ นะครับ คือเราเอาสามารถวิชาจาก Forex อะหรืออื่นๆอะมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการวิเคราะห์กราฟอ่านข่าวฟินวิกอะไรพวกเนี้ย คือสามารถเอามาใช้ได้หมดนะฮะ โอเค ผมลงไป ห้าสิบ ดอลนะฮะ โอเค นะครับ มัวแต่พูดนะฮะ โอเค หกสิบ นะฮะ เจ็ด นะฮะ โอเค เหมือนตอนนี้ครับ เทรนขาลงกำลังมาฮะ ขาลงกำลังมานะครับพี่ๆ เฮ้ย เอ้ย ทำไมขึ้นอ่ะ อื้อหือ ขึ้นเฉยเลย ขึ้น อย่าเพิ่งขึ้นสิ ลงมาก่อนนะฮะ ลงมาก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอดูกราฟไปก่อนนะฮะ โอเค ถ้าสมมติถ้าเสียก็ไม่เป็นไรครับ เพราะสุดท้ายเรายังมีทุนเหลือนะฮะ ต่อยอดได้อยู่แล้วนะฮะ เรายังมีทุนเหลืออยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า ขึ้นหน่อย เอ้ย ลงหน่อย ลงหน่อย พี่พูดขึ้นเฉย ลงหน่อยครับพี่ ลงหน่อยครับ ลงมาอีก ลงมาอีกนะฮะ ลงมาอีกนะฮะ ลงมาอีก ลงมาอีก โอเคครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรครับ อย่าไปซีเรียสนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอดูวิเคราะห์กราฟก่อนนะครับ อืม โอเค ตอนนี้ผมขอใส่ไปนะครับ แปดสิบห้า เหรียญนะฮะ เพราะผมว่า มันต้องมาครับ ผมขอ มันเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะ เทรนขาขึ้น เฮ้ย แป๊บนึงครับ ขอดูก่อน พอมานี้คือผมลงหมดเลยอะ โอเคผม เหมือนมันจะลงมา ผมขอใส่ต่ำเลย เมื่อกี้เหมือนมันจะขึ้นนะครับ มันยึกยักกับเรานะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ คือกราฟ option มันเป็นอย่างนี้แหละมันชอบยึกยัก ยึกยัก มันมันละกักนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ใช่ครับ โอเค ตอนนี้รอรอหนึ่งนาทีนะครับ คือเอาง่ายๆครับ คือตัวผมครับ ส่วนตัวผมอ่ะ ผมชอบเน้นเทรดสั้นมากกว่าเทรดยาวนะฮะ เพราะเทรดสั้นอ่ะ คือเราสามารถทำกำไรได้เลย แต่สมมติถ้าเราเทรดยาวครับ พี่ๆก็สามารถเขาเรียกว่า คือปล่อยไว้ก็ได้ครับ ปล่อยไว้ก็ได้นะฮะ แต่เทรดสั้นมัน มันรู้ผลได้เลยนะครับ มันทำกำไรได้สั้นได้เลยนะฮะ ไม่ค่อยเน้นให้ถือยาวเท่าไหร่นะครับ แต่แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะฮะ นะครับ แล้ว อย่างหลายๆคนนะครับ ที่เขาเคย อย่างตัวผมคนหนึ่งกัน ที่ก่อนที่ผมจะมาเข้าสู่ตลาด option ได้อะ ผมมองว่า เฮ้ย มันเหมือน การพนันจังวะ มีสูงมีต่ำอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกคือความคิดผมนะ ที่ผมไม่ได้เข้ามาลองดูเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แต่คือผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ option ก็คือการเทรดสกุลเงินเหมือนกันนะครับ พี่ๆต้อง อ่าเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะครับ โอเค แป๊บนึงฮะ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับผม โอเคครับ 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 วันนี้ผมก็พอแล้วดีกว่านะฮะ ก็ทุนนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ตอนนี้ครับ ก็คือประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะฮะ ตอนนี้ครับ กำไรมา ห้าสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ ก็ตีไปประมาณพันกว่าบาทครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ บาท นะฮะ คือพี่ๆสามารถทำกำไรได้แค่นี้ ทุนแค่ สามพัน อ่ะ พี่ๆสามารถทำกำไรได้วันละพันก็ได้ครับ แค่นี้เองฮะ ไม่ยากเลยครับ แต่สมมุติไม่ต้องถึงขนาด สามพัน ไม่ต้องถึงขนาดพันก็ได้ครับ แค่พี่ๆเทรด อ่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ ห้านาที พี่ๆทำกำไรได้ อ่า สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ ก็พอแล้วครับ มันก็วันละ สามสี่ร้อยอยู่นะ มันก็ได้เยอะอยู่นะพี่ เข้าใจไหมครับ ยิ่งสมมติถ้าคุณทุนแบบ คุณมีทุนเยอะ คุณก็สามารถมีโอกาสที่ทำกำไรได้มากกว่าคนที่ทุนน้อย เพราะคุณมีทุนเยอะ คุณมีโอกาสที่ออกออเดอร์แบบแบ่งไม้ได้ครับ เอ็ม เอ็ม พอร์ต ได้เยอะกว่านะฮะ ถ้ายิ่งทุนเยอะก็ได้เปรียบครับ ทุนน้อยไม่ต้องน้อยใจฮะ คุณก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะฮะ ก็ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ครับ เปิดพอร์ตครับจาก InOption นะครับ ได้รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พี่ๆดูรูปหน้าจอได้เลยนะครับนะก็ สุดท้ายนี้ครับไม่มีอะไรมากครับก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฮะ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะฮะก็สนใจครับอยากเข้าเรียนอยากเปิดพอร์ตทำกำไรครับสามารถแอดไลน์ข้างล่างมาได้เลยนะฮะ โอเคครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับ งั้นสวัสดีครับ